สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ศิลปะในการอ่านกราฟหุ้นนั่นเอง เคยสงสัยกันไหมครับว่า จังหวะไหนกันนะที่เป็นเวลาที่ใช่ที่สุดในการซื้อหรือขายหุ้น นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอ แล้วไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละที่มันน่าปวดหัว แต่ก็โชคดีครับ ที่มันมีเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อช่วยตอบคำถามนี้โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะอ่านภาษาที่ตลาดกำลังสื่อสารกับเราผ่านกราฟ หรือที่เราเรียกกันว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั่นเองครับ จุดเด่นของมันเลยก็คือ มันช่วยบอกเราเรื่องจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อหรือขายนี่แหละ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุด แต่สำคัญที่สุดของกราฟกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเจ้าแท่งเทียน หรือ candlestick นี่เอง แท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนบันทึกเรื่องราวในวันนั้นๆ หรือช่วงเวลานั้นๆ เลย ง่ายๆเลยครับ ถ้าเห็นเป็นสีเขียวแสดงว่าวันนั้นราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด ก็คือราคาขึ้นนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าเป็นสีแดงก็หมายความว่าราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด หรือก็คือราคาร่วงลงมา แล้วเคยสังเกตไหมครับว่ามันจะมีเส้นบางๆ ยื่นออกมาจากตัวแท่งเทียน ทั้งข้างบนและข้างล่าง ไอ้เส้นๆนี้แหละครับ เขาเรียกว่าไส้เทียน มันโชว์ให้เราเห็นเลยว่าในช่วงเวลานั้นๆ เนี่ย ราคามันเคยสวิงขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ แล้วก็ลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่ บอกเลยว่ามันคือตัวสะท้อนความผันผวนได้ดีมากครับ พอเรารู้จักตัวอักษรแล้วก็เหมือนเราต้องมารู้จักคำศัพท์กันบ้างครับ รูปแบบแท่งเทียนบางอันเนี่ยมีความหมายในตัวเองเลยนะ ที่เจอบ่อยๆ ก็จะมีอย่างแรกโดจิครับ หน้าตาเหมือนเครื่องหมายบวกเลย มันสื่อถึงความลังเลของตลาด เหมือนแรงซื้อกับแรงขายสู้กันจนไม่มีใครชนะ อาจเป็นสัญญาณว่าเทรนด์เดิมๆกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว ต่อมาคือ hammer หรือค้อน อันนี้มักจะเจอตอนที่ราคากำลังลงลงอยู่ ไส้เทียนยาวๆข้างล่างเนี่ยมันฟ้องว่า เฮ้ ถึงจะโดนทุบลงไปแต่ก็มีคนพยายามซื้อกลับขึ้นมานะ เป็นสัญญาณที่ดีว่าราคาอาจจะกำลังเด้งกลับขึ้นไปครับ และสุดท้าย Shooting Star หรือดาวตก อันนี้จะกลับกันเลยครับ คือจะเจอตอนราคาขึ้นขึ้นอยู่ แล้วก็ส่งสัญญาณว่า อืม เริ่มมีแรงเทขายเข้ามาแล้วนะ ราคาอาจจะกำลังจะร่วงลงมา โอเคครับ พอเรารู้จักคำศัพท์กันไปบ้างแล้ว คราวนี้เรามาลองอ่านเป็นประโยคกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่า พอแท่งเทียนหลาย ๆ แท่งมาเรียงต่อกัน มันจะเกิดเป็นรูปแบบอะไรที่น่าสนใจได้บ้าง จริง ๆ ไม่ต้องเป็นเซียนก็มองเห็นได้นะครับ กับ สอง รูปแบบสุดคลาสสิกนี้ ให้ลองมองหากราฟที่หน้าตาเหมือนตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ ถ้าเห็นเป็นรูปตัว M หรือที่เรียกว่า Double Top เนี่ย มันมักจะเป็นสัญญาณว่าขาขึ้นอาจจะจบลงแล้วนะ เตรียมตัวลงได้ ส่วนถ้าเห็นเป็นรูปตัว W หรือ Double Bottom ก็จะตรงกันข้ามเลยครับ เป็นสัญญาณว่าขาลงน่าจะใกล้จะจบแล้ว และราคาอาจจะกำลังกลับตัวขึ้นไป แต่แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงล่ะ ว่าสิ่งที่เราเห็นมันใช่จริง ๆ นี่แหละครับ คือตอนที่พระเอกของเราอย่าง indicators หรือเครื่องมือชี้วัดต่างๆ จะเข้ามามีบทบาท ให้คิดซะว่า indicator เนี่ยมันเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยให้ความเห็นที่ สอง ครับ มันคือสูตรคำนวณทางสถิติที่เอาข้อมูลราคาและปริมาณการซื้อขายมาใช้ เพื่อช่วยยืนยันสิ่งที่เราเห็นบนกราฟอีกที ไม่ว่าจะเป็นการ confirm ว่าเทรนด์นี้ยังไปต่อได้ไหม หรือเตือนว่าเฮ้ยอาจจะใกล้กลับตัวแล้วนะ หรือแม้กระทั่งช่วยวัดว่าแรงซื้อแรงขายตอนนี้มันมากน้อยแค่ไหน ถ้าจะให้พูดถึง indicator ยอดฮิตที่แทบทุกคนต้องรู้จัก ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้ครับ Relative Strength Index หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า อาร์ เอส ไอ หน้าที่ของมันคือวัดโมเมนตัมหรือวัดความเร็วความแรงของการเปลี่ยนแปลงราคา โดยค่าของมันจะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง ร้อย ครับ วิธีอ่านค่า อาร์ เอส ไอ แบบเบสิกที่สุดเลยนะครับ ให้ดู สอง โซนหลักๆ ครับ โซนแรกคือ overbought หรือภาวะซื้อมากเกินไป อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ อาร์ เอส ไอ วิ่งขึ้นไปสูงกว่า เจ็ดสิบ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่า ตอนนี้ตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไปแล้วนะ ราคาอาจจะแพงไปแล้ว ระวังการปรับตัวลง ส่วนอีกโซนก็คือ oversold หรือภาวะขายมากเกินไป อันนี้จะเกิดเมื่อ อาร์ เอส ไอ ดิ่งลงมาต่ำกว่า สามสิบ เป็นสัญญาณว่าตอนนี้อาจจะมีแต่คนเทขายกันจนราคาถูกเกินไปแล้วนะ พอเรามีเครื่องมือดีๆ อยู่ในมือแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องรู้จักวิธีใช้มันอย่างชาญฉลาดด้วยครับ ต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่า การวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย มันคือเครื่องมือที่ทำงานกับความน่าจะเป็นและสถิติในอดีต ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่ทำนายอนาคตได้เป๊ะๆดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ วินัยในการใช้เครื่องมือเหล่านี้ครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ การทำความเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้ จะช่วยให้เราเปลี่ยนจากการเดาสุ่ม มาเป็นการอ่านและตีความภาษาของตลาดได้ครับ มันคือการเริ่มต้นมองเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในกราฟเหล่านั้น ว่าแต่ตอนนี้กราฟตรงหน้ากำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังอยู่กันนะ